สาทำอะไรเนี่ย
มันทรายอยู่ในนี้
เลอ เล่นทรายเหรอคะ
ภาพมือฟ้าทรายกันนะ
ไหนเนี่ย
เอาเรือค่ะ
ขุดอะไร หาสมบัติเหรอ
ไม่ใช่
เอาทรายไปทำอะไรเนี่ย
ไม่เอาทรายไปทำอะไร
เอาทรายไปถมทะเลสิ เร็ว มา
ไม่ถมยังไงอ่ะ
ก็ถมเลยทิ้งลงไปเลยเนี่ย
เหมือนเมื่อกี้เหรอ
เออใช่ เอาไปถมสิ ถมให้เต็มนะ มันเต็มไหม
มันไม่เต็ม
ฮะ
เดินเนี่ย
มันจะเต็มไหมเนี่ย
ไม่เต็มหรอก
เต็ม
ทรายมันเยอะอยู่แล้ว
เต็มสิ เดี๋ยวมันก็เต็มทะเลแล้วเนี่ย ใกล้เต็มหรือยัง ฮะ ใกล้เต็มหรือยัง ทะเลใกล้เต็มหรือยังเนี่ย ถมแรงๆ ไปตักไปถมอีก เร็วๆ
อยากตักเยอะๆอยู่
โอ้
เยอะไหม
โอเคโอเคเอาไปถมให้หมด ถมทะเลให้
มันเยอะอยู่แล้ว
ใช่ ถมให้มีแต่ทรายเลยนะโอเคไหม โอเคไหม
ทะเลมันก็พัด ทรายไปอยู่ข้างล่างนะ
เออก็ถมให้เต็มไงมันถึงจะไม่มี น้ำไง
ทรายมันหด
เออโอเคนะ ไป
โอ้
เอาไป
พอดู
โอเคไปเอาไปถม โอเคค่ะ เก่งมากค่ะโอเค เก่งมากเลย